นะครับ และกราบขอ นะฮะตอนนี้ยังอ่าขอความเมตตาจากท่านผู้สนับสนุนรายการนะครับ ยังยังมีความอ่าขอความเมตตาด้วยนะครับ ถ้าอ่ารายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาพอจะช่วยอ่าประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆ ได้นะครับกราบรบกวนช่วยอ่าสนับสนุนโฆษณาในรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมได้มีโอกาสได้มาจัดรายการให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอ่ารับรับฟังรับชมได้ในรายในคลื่น เก้าสิบจุดห้า อีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สู้ไปจนถึงปลายปีนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวดูปีหน้าว่าจะต้องทำยังไงต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เข้าวิกฤตในเรื่องของการหาผู้สนับสนุนรายการเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ต้องอากราบขอท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่ได้ฟังรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาอยู่นะครับ ถ้าพอจะมีงบนะครับ หรือว่าอ่าเห็นว่ารายงานรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาพอจะช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์หรือ product ต่างๆ ของทางบริษัทท่านได้ฝากรบกวนช่วยสนับสนุนรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาของผมอีกแรงหนึ่งนะครับ